สวัสดีครับ พามาชมงานพรมสวยๆนะครับ ของ Mitsubishi Attrage นะครับผม ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านนะครับผมเน้นสีแดงสดนะครับผมแล้วก็ได้สีดำครับคันนี้ หนัง PU อย่างดีนะครับผมติดหมุดล็อกพรมรอบคัน มีกระเป๋าอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ กระดุมทองเพิ่มความหรูหรานะครับผม ปั๊มแผ่นกันสึก 2 ชั้นนะครับ ติดที่ตัวหนัง 1 ชั้น แล้วก็ที่ใยดักฝุ่นอีก 1 ชั้นครับ งานสวยตัดเข้ารูปนะครับผมห่อกันน้ำให้เรียบร้อย ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม ฝั่งคนนั่งด้านหน้าครับ สวยตรงรุ่นตรงปกนะครับผมส่วนมากร้านผมจะเน้นรีวิวให้ลูกค้านะครับผมถ้ารถรุ่นไหนที่ติดตั้งบ่อยๆทางร้านก็จะเว้นการรีวิวหน่อยนะครับเพราะว่ารีวิวบ่อยนะครับเหมือน Isuzu D-Max เนี่ยผมรีวิวบ่อยมากเลยนะครับ ผมจะรีวิวแต่รถที่นานๆติดตั้งทีนะครับผมแบบตัวนี้ตัว Attrage นะครับ เพื่อนๆท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับผมก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพื่อเป็น guideline ในการดูข้อมูลการสั่งซื้อนะครับผมงานผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมงานสวยตัดเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีครับผมงานของทางร้าน สนใจนะครับผมร้านผมอยู่ที่ตลาดบัวทองนะครับผมตรงข้ามไทยวัสดุบางบัวทองครับ งานหนังตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับ พาดเพลากลางไปถึงอีกฝั่งเลยครับผมแล้วก็มีใยดักฝุ่นวางทับบนหนังให้เรียบร้อย เวลาเราเหยียบน้ำเหยียบโคลนเหยียบทรายเหยียบสิ่งสกปรกเราก็เหยียบกันบนใยดักฝุ่นนะครับ สีแดงสดนี่ก็เป็นสีหนึ่งที่ใส่แล้วสวยนะครับผมทำให้ภายในดูสว่างนะครับผมดูสปอร์ตนะครับ สนใจนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผม 0859075533 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ